สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง คิตตี้จัง Channel อีกเช่นเคยเป็นประจำนะคะ กับด้านความเชื่อ และสิ่งลี้ลับต่างๆ ทางสายมูเตลูค่ะ วันนี้ คิตตี้จัง Channel จะพามาทำคลิป การใช้เหรียญบาท เก้าเหรียญ เก้าบาทนะคะ ใส่ในขันเงิน พร้อมใส่น้ำด้วยให้มีลักษณะแบบนี้นะคะ ใส่น้ำขึ้นมาพอประมาณ หรือว่าจะใส่เกือบเต็มขันก็ได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ จะต้องเป็นขันลักษณะสีเงินแบบนี้ เป็นขันสแตนเลสหรือขันอลูมิเนียมก็ได้นะคะ จะมีขายค่ะ ตามร้านทุกอย่างยี่สิบก็มีนะคะ ตามร้านที่ขายหม้อขายถ้วยขายจานก็จะมีขันลักษณะนี้ขายนะคะ การนำเงินทั้งหมดเก้าเหรียญไปใส่ไว้ในขันเงินแบบนี้ ให้เรานำไปตั้งไว้ทิศเหนือนะคะ ทิศเหนือ มุมทิศเหนือของบ้านเรานะคะ หรือจะเป็นทางเข้าบ้านของเราก็ได้นะคะ ให้วางตั้งไว้ บางคนถามว่า วางตั้งไว้ที่หน้าประตูของเราได้ไหมคะ ได้ค่ะ แต่ขอให้เป็นทางด้านซ้ายมือนะคะ เวลาหันหน้าเข้าบ้าน ขันใบนี้พร้อมเหรียญจะอยู่ซ้ายมือทันที แต่เวลาเราหันหน้าออกบ้าน จะอยู่ขวามือนะคะ ทำไมถึงใช้เก้าเหรียญ เป็นการทำให้ครอบครัวและบ้านเรามีความเจริญก้าวหน้า โชคลาภเงินทองจะไหลก้าวเข้ามาสู่ภายในบ้านเรานะคะ ใส่น้ำเติมไว้ เป็นการเรียกทรัพย์ เป็นการล่อทรัพย์ เรียกเงินทองเข้าบ้าน ให้ไหลเข้ามาทุกทิศทุกทางค่ะ พอทำได้แบบนี้แล้ว ให้เรายกขันใบนี้นะคะ หันหน้าเข้าในบ้านเรานะคะ ห้ามหันหน้าออก หันหน้าเข้าในบ้าน ตั้งนะโมสามจบแบบนี้นะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธัง เปิดเป็นเงิน ธัมมัง เปิดเป็นทอง สังฆัง เปิดเป็นข้าวของ ไหลมาเทมานะชาลิติ พุทธัง เปิดเป็นเงิน ธัมมัง เปิดเป็นทอง สังฆัง เปิดเป็นข้าวของ ไหลมาเทมานะชาลิติ พุทธัง เปิดเป็นเงิน ธัมมัง เปิดเป็นทอง สังฆัง เปิดเป็นข้าวของ ไหลมาเทมานะชาลิติ แล้วก็นำขันใบนี้วางไว้นะคะ แล้วก็มันตรวจตรา อย่าให้น้ำแห้งนะคะ อย่าให้น้ำแห้ง พยายามสังเกตและดูอยู่บ่อยๆค่ะ อย่าให้น้ำแห้ง บางทีเราเอาตั้งไว้หน้าบ้าน ทางประตูเข้าบ้าน แต่มีลมพัดผ่านไปมา ทำให้น้ำแห้งเหือดไปไว เราต้องสังเกตและดูไว้ อย่าให้น้ำแห้งเด็ดขาดนะคะ พยายามเติมไว้ให้เต็มค่ะ หรือเราจะนำขันภาชนะใบนี้ไปขัดไปล้างก่อนนะคะ ให้เอี่ยมสะอาดและดูแลใหม่อยู่เสมอ แล้วค่อยนำเหรียญนำวางไว้ในลักษณะนี้ เก้าเหรียญนะคะ ลองทำดูค่ะ เป็นความอุดมสมบูรณ์ของบ้านโดยใช้น้ำล่อทรัพย์ ใช้เหรียญล่อทรัพย์ เช่นเดียวกับวางเกลือดักทรัพย์ล่อทรัพย์ ทำได้เหมือนกันค่ะ ลองทำดูค่ะ คลิปนี้ถือเป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ของคิตตี้จัง Channel ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อบอกต่อเป็นธรรมทาน และเป็นวิทยาทาน ต่อไปเพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อไปนะคะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ช่องคิตตี้จัง Channel ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ